การครอบวิมานแก้ว การครอบวิมานแก้ว แผ่เมตตา ปรับภพภูมิ แคล้วคลาดปลอดภัย อธิษฐานจิตสำเร็จ เป็นจริง ปาฏิหาริย์ การครอบวิมานแก้ว โดยอาศัยกำลังบารมี หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ กำลังพระจักรพรรดิ เทพพรหมเทวาทุกชั้น ส่งกำลังบุญไปยังมนุษย์ รูปลักษณ์ และสัตว์ การครอบวิมานแก้ว สำหรับผู้ที่ได้แล้ว จะกำหนดกำลังบุญทรงวิชาคาถาจักรพรรดิ อาราธนา หลวงปู่ดู่เป็นที่สุด กำหนดวิมานทิพย์ครอบลงไป ให้คนสัตว์หรือวิญญาณ วิธีการครอบวิมานแก้ว ให้นึกถึงภาพลักษณ์หลวงปู่ดู่ ซ้อนภาพในกายเราและผู้อื่น เวลาสัพเพ ให้นึกถึงรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่ ครอบมาที่ตัวเรา หรือคนที่เราครอบวิมานให้ หลังจากนั้น อธิษฐานจิต เป้าหมายที่เราต้องการ ทั้งทางโลกและทางธรรม ข้าพเจ้าขออาราธนากำลังบารมี หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ กำลังบารมีเทพพรหมเทวาทุกชั้น กำลังพระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ครอบวิมานแก้วให้ ให้นึกถึงตัวเรา บุคคลหรือสิ่งของที่ต้องการครอบวิมานแก้ว สวดบทสัพเพสามจบ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานังจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ขณะสวดนึกภาพหลวงปู่ดู่ซ้อนตัวเรา และมีวิมานแก้วครอบเราไว้ หลังจากนั้นอธิษฐานจิตเป้าหมายที่เราต้องการ เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วพูดว่า สาธุ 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 การครอบ